ผีเน่าก็ร้อง
ฝากผีฝากด้วยด้วยนะ
จ้ะเพื่อนแม่ทิ้งก็ไม่ได้แม่ครับ
คนจนจน รักหน้า
มือหน่อยจ้า
ใจจริง โอ้แม่ ยอดหญิง น้องอย่านิ่งดูได้
คน ดีๆแม้ไม่มีอะไร ถ้า รักจริงจากใจ น้องจะให้รักไม่ครอง
ทำอย่างไร พี่จะได้เกี่ยวดอกเพราะพี่ไม่มีเพชรทอง จะให้น้องสมหน้า
ยามเราจน ต้องดิ้นรน ต้องหา แล้วสะสมเงินตรา รอวันวิวา แสง
มารักคนจนจน หลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักปานชีวาปรารถนารักยั่งยืน
จะนอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
จะเป็นไรไหม ถ้าใจเรากลมกลืนถ้ารักแท้ ยืน น้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักผู้พี่คนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด
กลัวรักนานไป กลัวพี่ไอจะเบื่อรา
อย่าหวั่นไปเลยตามเชยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอจุมพิษสักครา
รอวันวิวา
นิดหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้คนเยอะแยะดูพี่ฉันสิเนี่ย โอ้โห มันกันน่าดูเลย
คิดว่ามีเราสองคนก็พอไม่ต้องไปมองคนอื่น
ไม่กระซิบมึงได้ไงแล้วกูบอกแล้วคืนนี้ต้องมีเจ็ดรอบ
กระซิบตลอดเสียงไม่ทันหลังโลงเนี่ย
พี่แผนถึงพี่แผนจนฉันก็จะรักพี่แผนอย่างนี้แหละจ้ะ
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักปานชีวาปรารถนารักยั่งยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
จะเป็นไร ถ้าใจเรากลมกลืนถ้ารักแท้ ยืนน้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักปุยคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด
ส่วนรักนานไป กลัวพี่ชายจะเบื่อรัก
อย่าหวั่นไปเลยสามเชย มองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้ เจตนา
ขอจงพิษสักครา
รอวันวิวาห์เถิดเอ๋ย
หวานมากหอม หวานหอมเอารับรางวัลก่อนลูก
ที่หลังไม่ต้องร้องกับน้องปุยแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ร้องกับแม่คนนี้ที่ถือพัดเขาร้องได้กูเห็นเขาร้องตามอยู่
ขนาดใส่แมสกูยังเห็นเลยนะ
กูเห็นเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอให้พระเอกนางเอกคู่ขวัญนะครับน้องไอซ์น้องปุยรับรางวัลสักสองชั่วโมงก่อนนะ
แม่ร้องได้
ขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แฟน แฟนคลับน้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ระวังนะคะ
เร็วๆจ้า
เหมาะเหมาะสมกันจริงๆเลยเหมือนกิ่งทองใบหยก
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แล้ว
อืม
นี่
แล้วสองคนเหมือนอะไร
ห่อหมกกับใบตำแย